สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแม่หลังสงกรานต์มาแล้วครับผมใครอยากที่จะมีชุดนอนไว้ที่บ้านดีๆสักสามรุ่นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักสามรุ่นยอดฮิตนะครับผมที่ราคาเรียกว่าได้ว่าไม่แรงเลยนะครับผมจะเป็นรุ่นอะไรกันเดี๋ยวเราลองไปรับชมกันทีละรุ่นเลยนะครับไปกันเลย มาเริ่มกันที่ชุดนอนชุดแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือชุดนอน LUNA นั่นเองนะครับผมแหมสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นชุดนอนแบบสไตล์แบบเรียบหรูมินิมอลมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงมากๆนะครับผมฟังแล้วต้องตกใจเลยนะฮะนั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผมได้ไปเลยนะครับห้าบวกหนึ่งชิ้นนะครับผมนั่นก็คือมีตู้เสื้อผ้าสามบานเปิดนะครับผมครบเครื่องการใช้งานสุดๆนะครับสำหรับตู้ตัวนี้เก็บได้พับได้อะไรได้แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมเก้าอี้สตูลอย่างดีนะครับผมสามารถนั่งแต่งหน้าได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บของได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็เตียงนอนนะครับใหญ่ถึงหกฟุตเลยทีเดียวนะครับผมนอนกันได้แบบไซส์ครอบครัวเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอันนี้ต้องฟังไว้เลยนะฮะนั่นก็คือสิทธิ์แลกซื้อชั้นวางทีวีในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครยังไม่มีชุดนอนชุดนี้ยังไงก็ต้องจัดแน่นอนนะครับในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม มาต่อกันที่ชุดนอนชุดที่สองกันเลยนะครับผมนั่นคือชุดนอน SIANA นั่นเองนะครับผมแหม modern สุดๆและเรียบหรูสวยมากๆเลยนะครับผมในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผมได้สินค้าไปถึงห้าบวกหนึ่งชิ้นกันเลยนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันผมเริ่มกันที่มีเตียงนะครับผมขนาด ห้าถึงหก ฟุตเลยนะครับผมเป็นเตียงหัวเบาะนะครับผมแล้วก็มีที่นอนสปริงเนี่ยต้องบอกว่านิ่มมากๆเลยครับผมสามารถทำให้ท่านนอนได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอาการปวดหลังกันเลยนะครับผมแล้วก็มาต่อกันที่ตู้เสื้อผ้าสี่บานเปิดนะครับผมสี่บานสามารถตู้เสื้อผ้าแบบแขวนแล้วก็แบบพับได้ต้องบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับผมมาต่อกันที่โต๊ะเครื่องแป้งขนาดแปดสิบเซนนะครับผมพร้อมกับเก้าอี้สตูนะครับผมสามารถแต่งหน้าทำผมได้ทันทีแบบครบจบตรงนั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีตู้ข้างเตียงนะครับผมที่สามารถวางของได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผม ต้องบอกเลยว่าชุดนี้ครบเครื่องสุดๆนะครับผมและตบท้ายด้วยสิทธิ์แลกซื้อชั้นวางทีวีนะครับผมในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมแหมชุดนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับผม มาต่อกันที่ชุดนอนชุดสุดท้ายนั่นกันเลยนะครับผมนั่นก็คือชุดนอนสุดมินิมอลสุดหรูนะครับ ADELE นั่นเองนะครับผมนะครับราคาของตัวนี้ก็จะค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คือราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมแต่ว่าได้สินค้าไปมากถึงหกบวกหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียวได้อะไรกันบ้างครับเดี๋ยวพาไปดูกันเริ่มกันที่ได้ตู้เสื้อผ้าสีบานเปิดแล้วนะครับผมพับเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าได้แบบครบเครื่องจุใจเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยโต๊ะเครื่องแป้งแบบเรียบหรูนะครับพร้อมกับเก้าอี้สตูแต่งหน้าครับผมครบจบได้ตรงนั้นเลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลุกไปไหนเลยไม่ต้องยืนให้เมื่อยขาด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็มีเตียงนอนขนาด ห้าถึงหก ฟุตนะครับผมพร้อมกับเตียงนอนแบบสปริงที่รับประกันหนึ่งปีนะครับผมแล้วก็นอนแบบไม่ต้องกังวลอาการปวดหลังกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็มีตู้ข้างเตียงที่สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับผมแล้วก็ขยับไปจังหวะอ่านหนังสืออย่างเงี้ยได้ครับผมแล้วก็ตามด้วยนะครับสิทธิ์แรกซื้อชั้นวางทีวี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับสำหรับชุดนอน ADELE ชุดนี้นะครับผม ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับชุดนอนสามชุด LUNA SIANA ADELE นะครับผมแหมต้องบอกเลยว่าดีและพรีเมียมสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แรงเลยนะครับผมเพราะว่ามันรวมอยู่ในโปร Summer Sale นั่นเองนะครับผมแล้วก็ราคานี้จะคงอยู่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับผมท่านใดที่สนใจที่อยากจะเข้ามาดูตัวจริงเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับผมโดย search Google Map ว่า CM Furniture ได้เลยนะครับผมแล้วก็มันจะขึ้นแล้วมันจะนำทางท่านมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ร้านเราเนี่ยมีสินค้ามากมายพร้อมที่จะให้ท่านได้ดูนะครับผมแต่ถ้าท่านใดที่อยู่ไกลเกินไปเนี่ยก็สามารถทัก inbox เข้ามาที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมหรือ ไลน์ Official ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีแอดมินสุดสวยคอยบริการอยู่นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับผมรอบหน้าจะเป็นสินค้าอะไรเดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ